สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
วันนี้ผมจะมาเล่นปิดตาเก็บปืนนะครับ แม่ความยากของรอบนี้นะครับ คือต้องเล่นปืนนั้นทั้งเกมเจอปืนไหนเล่นปืนนั้นนะครับ สามกระบอกนะครับ โดยจะมีปืนหลักกับปืนสำรองหนึ่งกระบอกนะครับ โอ้โหคนเยอะมากเลยครับแต่แผนที่ ผมมองพื้นหน่อย โอ้โห ผมว่าผมไปเก็บแถวนี้ดีกว่า ต้องเก็บแล้วจังหวะนี้ ผมจะตายไหมนะ อย่าตายนะ ตายอัพใหม่เลย ตายต้องอัดใหม่นะ แม่งเอ้ยมึงเอาปืนที่อะไรมาให้กูเนี่ย ปิดตาเก็บปืนได้มาหนึ่งกระบอก แต่ปืนโคตรกาก โอ้โอตายวันนี้เลยครับ โอ้ปืนนี้สลับได้ หนูหนวดวิ่งไปดูแล้วนะครับ แม่ในเมื่อก็ได้ปืนแล้วก็ต้องแจมดิครับ หิวคิวหิวคิว ต้องแจมหน่อยแบบนี้ นี่เอาหาย หายไปไหนแล้วนะเฮ้ย นี่นะกู แตก โอ้โห ได้ปืนนี้มานะครับ ก็สรุปคือเล่นปืนนี้ทั้งเกมเลยนะครับ แน่ แล้วได้ปืนนี้มาด้วย ปืนนี้ได้อยู่อ่ะเปิดกด ผมจะไม่โกงนะครับ ได้ปืนไหนเล่นปืนนั้นเลย ตอนนี้เปิดตาได้แล้วนะครับ แม่มันเหมือนมีคนลงแฮะ ตาฝาด ต้องขึ้นไปซื้อกระเป๋าซะหน่อยแล้ว มีคนขับมาว่ะ เฮ้ย บนสะพานว่ะวัยรุ่น เขาก็ขับผ่านไปแล้วนะ เขาไม่กล้าแจมผม <laughs> กลัวผมมาเดะ ขับผ่านเลยนะเราอะ เฮ้ยปืนยิงไม่ออก แม่ในเมื่อเจอคนแล้วก็ต้องยิงแบบนี้ นี่นะครับเปิดหัววิ่งช้าแบบนี้ก็สวยเลยครับยิงหัวตึงๆ ไม่ต้องพูดมากทำเพลง <laughs> โดนเปิดหัวงงๆอ่ะมันมีหวังร้องนะแบบนั้นอ่ะ มีหวังร้องไห้นะ อย่าร้องเลยประตู ผมเปิดเผลอเปลี่ยนปืน เปลี่ยนปืนไม่ได้ ไม่อยากปิดท่านผู้ชม แน่หนีไปไกลแล้วดิ แน่หนีไปไกลแล้วสงสัย นี่อยู่ตรงนี้ผมสัมผัสได้นั่น
Triple kill.
นี่ เปิด แต่มันไม่ใช่ตัวนี้นะมันเสื้อแดง ถ้าผมจำไม่ผิดนี่ไง นี่ไงนี่ไง
Quadra kill.
นี่ไงผมมาแล้วเก็บศพ นี่ ผมจำเล่น มันชิวจังอ่ะครับ ฝีคิวแล้วอ่ะครับลงมาฝีคิวแล้วอ่ะ ฝีคิวอิ่ม ฝีคิวโคตรอิ่มเลยครับ โอ้คาตานะ นี่คาตานะ ที่จริงผมไม่ค่อยอยากได้ปืนนี้นะที่ผมถืออยู่อะปืนกลมืออะ มันเล่นยากปืนเนี้ยผมไม่ค่อยถนัด ผมอยากได้ปืน MG อื่นอะ มันเล่นยากมันยิงยากครับกระสุนมันกระจายไม่ใช่อะไรหรอกที่ผมไม่ค่อยชอบ ผมไม่ค่อยชอบเล่นลูกซองเท่าไหร่ส่วนใหญ่ผมจะเล่นไอ้พวกปืน MG ไอ้พวกนี้อะครับ มันจะเล่นง่ายกว่าอัตราการยิงเยอะกว่าครับ การดีดของปืนมันแรงกว่า มันก็ไม่เชิงว่าแรงกว่าแต่มันกระสุนมันไปเร็วกว่า เครื่องสอดแนมคืออะไรอะครับ มันคืออะไรผมก็ไม่รู้นะ เครื่องสอดแนม อ๋อ ไอเทมใหม่เหรอเนี่ย ไอเทมใหม่ผมก็เพิ่งรู้นะครับเนี่ย ผมลองใช้ดูก่อนผมก็ไม่เคยใช้อะไอเทมใหม่ ไม่เห็นมีคนเลยแฮะ เอา มันเล่นยังไงอะเครื่องสอดแนมผมเล่นไม่เป็น แหมกดหน้าบึ้งใส่ผมทำไมอะ แพ้แล้วก็แพ้เดโอ้กดหน้าบึ้งใส่ อีหยังวะเหมือนโดลา สงสัยแค้นผมกดหน้าบึ้งใส่เลย เพราะคนมันตึงอะคือโทษทีนะคือ แหมไม่มีคนเลยแฮะ พอจะยิงคนไม่มีคนเลย ก็ไม่เป็นไรวิ่งหา แหม อยากเจอคนว่ะ อยากเจอสักหนึ่งตี้อ่ะอยากยิงอ่ะคือ นี่ไงพูดไม่ทันขาดคำ พูดไม่ถึงขืดคึมนี่มาแล้วมันมาจัดให้ แม่ในบ้านก็ไม่บอกเมื่อกี้ปล่อยเครื่องสอดแนมนะไม่เห็นมีนะ เครื่องสอดแนมพังแล้วมั้ง แอบมากินก่อน โอ้ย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 จะตุยจริงแล้วนี่ ดูซ้ายดูขวาด้วย ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวหัวแตก แหม ไอ้นี่มันตึงเว้ยเฮ้ย ไม่เธอมือดื้อมือถือมือดื้อ ผมตายได้แล้วเนี่ยตึงขนาดเนี้ยสกาด้วยสกาไปไม่รู้ น่าจะสกาหนึ่งสกาสองนี่แหละยิงเร็วขนาดนั้น ไม่แน่ก็สกาสามสกาสามนี่โคตรอันตราย มาเลยมาเลยกดย่อ <laughs> นี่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 ยิงดิยิงดิยิงดิ เออไม่ยิงอ่ะ ฮะเอ้าไม่ยิงแล้วอ่ะ โอ้ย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 มันเหลี่ยม ท่านผู้ชมผมโดนเหลี่ยม ผมโดนเหลี่ยมท่านผู้ชม เอาเอาเอาอุ้ยอุ้ยเจ็บ โคตรเจ็บเลยท่านผู้ชม เกือบอะไรวะ แหม่มันเล่นเก่งจังวะไอ้นี่หายไปไหนแล้ว แม่เล่นเก่งเหลือเกินขึ้นบ้านดีกว่ากลัวตุย ไอ้ แม่โหดจังวะเรา บางทีก็โหดเกินโอ้ก็เกือบแตก โหดไปเปล่า ยิงหมวก ยิงเกาะเกือบแตกแม่ง ไอ้นี่มันอัดตัววะเฮ้ย เว้ยเฮ้ยมันอัดตัวเว้ยเฮ้ย เออแต่ฟองควงเออแต่ฟองวัวมันก็ต้องอัดตัวอยู่แล้วนี่เออ แม่ไม่ขึ้นมาเด็เอาไม่กล้าขึ้นเฉยเลย <laughs> แหมมันรู้เยอะดิไอตัวนี้ แม่รู้เยอะเหลือเกิน แม่ไงขึ้นมาเลยนี่ พอขึ้นมาดัก เออ นี่นี่นี่ นี่ของขวัญนี่คือของขวัญนะโอ้โหท่านผู้ชมผมเกือบตุยอ่ะคือพุทธ รอดได้ไงวะ โอ้ ท่านผู้ชมดูเกราะ เกราะผมหาย หมวกฟาร์มก็เกือบแตก โหดไปเปล่า ยิงเกือบตุยเนี่ย โอ้ มันรู้เป้าหมายผมแล้วเนี่ย แหม ยิงไม่โดนเลย วิ่งหลบกระสุนว่ะ นั่น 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 แหม แบบนี้ต้องแจม เจ็บแล้วแบบนี้ต้องแจม เอา กลัว กลัว หัวหดตดหาย สงสาร สงสาร ปล่อยก่อน สงสารเด็ก แหม โอ้ ฝักกา โอ้โห เพราะว่าอยู่ทำไมเล่นโคตรโหด โคตรอันตราย ชิ่งก่อน แหม มาดิ มาดิ แตก เกราะ โอ้โห พวกเอ็งไม่มีเกราะให้กันเลยวะเนี่ย เกราะ โอ้ ไม่มีเกราะไฟเลยเนี่ย เกราะเกราะ เล่นแบบนี้ต้องหนีก่อน หนีก่อน เอาตัวรอด นี่นะ นี่เกราะ เกราะ เกราะ ขาดเกราะไม่ได้เลย พูดไม่ทันขาดคำ พูดไม่ทันขาดคำ ไอ้ โอ้ โอ้ย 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 อันตราย พื้นที่อันตราย โอ้ โคตรเดือด โคตรเดือดเลย โคตรเดือดเลยอะคนดู แหม ตอดมาจากไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย มันรุมผม รุมกันแบบนี้ได้ไง ขึ้นมาดิ ขึ้นมาดิ กระสุนพร้อมต้อน แหม วิ่งมาแบบนี้ ยิงไม่ทัน แหม วิ่งมาแบบนี้ก็สวยอีก โอ้โห ถ้าจะหลบ หลบเก่งเกินไปปื้อ เอ้ย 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 เกือบ เกือบไปวันแล้ว ปืนมันแรงว่ะ M8 แม่จะใช้ปืนอะไรยิงผม เอ้ย โอ้โห ท่านผู้ชม โอ้โห แวงโกยิงผมตุย เอาล่ะ ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ดูมาจนจบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับเพียงเท่านี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ